แต่เช่าเลยนะ แต่เช่าเลย
แต่เช้าอะไรอะเสีย
ไอ้สิง
อะไร
ปิดล้างดวงเลย
ปิดทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตีแม่งสามคงเนี่ยไอ้สัก
ตีเรื่องอะไรอ่ะ
มึงมองกวงติงเหรอฮะ
เออเถ้าแก่ไอ้เผือกอะเพื่อนฉันอะตามันเหล่อะเถ้าแก่
ตาเหลีย ตาเหล่คืออะไรวะ
ก็ตาส่อนไง
ตาส่องทุยไม่สมประกอบ
ฉันฉันมีของมา
ตาส่อง
นี่
เอามาเอาเข้าไม่ไล่นี่
มียาก
โง่นี่เพื่อนมึงนี่
นี่ นี่ นี่
อะไรอีกอ่ะ
โอ้ใส่ไล่ใส่ไล่พังทองแท้
นี่ไง
อะไรวะเนี่ย
เออกุมารทองอะเถ้าแก่
เอาลูกคิกมาลูกคิกลูกคิก
โอ้ยหยิบไม่ไหวล่ะ
ไม่มีทำอะไรเดี๋ยวสิ้นเดือนว่าจะตักเงินหรือ เดือกร้องว่าตลอกถึงเดือนรับตังถึงเดือนรับตัง
โอ้โหเถ้าแก่นี่มันโคตรพ่อโคตรแม่ลูกคิดหรือเปล่าเนี่ย
ตักกองอ่ะมันเป็นลูกคิกเดี๋ยวนี้มันโตแล้วให้พ่อมันคิก
อ๋อ
จับหยิกเกาหยี จับหยีคังหยิก คังหยิกคังขวย
อืม
คังขวยคังหยี คังหยิกคังขวย
โอ้ย โอ้ย
เจ็กพังสอง
โอ้
มึงสองพัง สองมึงสี่ สี่มึงสอง
สี่หมื่นสองแล้ว
สี่มึงแปด ห้ามึงเก้า
เอาเลย
ทั้งหมดห้าสิบเก้าบาท ทั้งหมดเลยนะห้าสิบเก้าบาท
โอ้โห
ทำไมมันน้อยนะเถ้าแก่
เออ
ของนิดเดียวเอาอะไรเยอะแยะวะ
เฮ้ยไอ้เผือกมีอีกเปล่า
เอาตังค์ให้มาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกมีอีกอ่ามีอีก
มีมีมีจ้ะมีจ้ะ
ไปนับตังค์
นี่ไงจ้ะ
เฮ้ย หัวหัวใครวะ
หัวพ่อมึงไง
เฮ้ย